ผู้ชายรุกหนักมากจงทำสิ่งนี้ ถ้าเกิดคุณกำลังเป็นผู้หญิงที่มีผู้ชายเข้ามาจีบหลายคนกำลังเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหมที่รู้สึกว่าทำไมเขาถึงจีบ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 โอ้โหตาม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 ต้องเข้าใจธรรมชาตินะครับผมจะพูดเสมอนะถ้าเกิดคุณเข้าใจเรื่องธรรมชาติของผู้ชายผู้หญิงคุณจะได้เปรียบมากเลยแล้วคุณก็ทำตัวเองเป็นธรรมชาติและเข้าใจว่าอ๋อธรรมชาติเป็นอย่างนี้ฉันจะต้องทำอย่างนี้เว้ยธรรมชาติโดยความเป็นผู้ชายเนี่ยเวลาจะจีบเนี่ยเขาจะแบบจีบ จีบและจีบเพื่อที่จะได้ใจผู้หญิงคนนั้นมาให้เร็วที่สุดเว้ยนั่นคือธรรมชาติผู้ชายนะครับไม่มีหรอกชอบแบบผู้หญิงคนนี้มากเลยฉันอยากจะจีบผู้หญิงคนนี้มากเลยแล้วไปจีบวันนึงแล้วก็เฮ้ยฉันชอบมากเลยแต่ไม่จีบแล้วไม่จีบอีก2เดือนไม่จีบอีก3ปีมันไม่ใช่หรอกอันนั้นคือเขาไม่ได้ชอบคุณมากพอแล้วแหละแต่ผู้ชายเนี่ยเวลาอยากจะจีบผู้หญิงสักคนหนึ่งก็อยากจะได้ใจผู้หญิงให้เร็วที่สุดคือถ้าจีบวันนี้ แล้วได้เป็นแฟนตั้งแต่เมื่อวานก็เอานะครับซึ่งพอจะนึกภาพตามออกไหมคือเร็วที่สุดในจุดที่เขาอยากจะได้นั่นแหละแต่ผู้หญิงเมื่อเข้าใจธรรมชาติของผู้ชายแล้วคุณจะต้องเว้นระยะตรงนี้ด้วย คุณจะต้องค่อยๆดูเขาไงว่าเฮ้ยสรุปแล้วคุณชอบผู้ชายที่เป็นคนอย่างนี้ไหมคุณจะค่อยๆเรียนรู้นิสัยไม่ใช่ว่าบางคนไงอาจจะชอบเฮ้ยฉันก็ชอบผู้ชายคนนี้อยู่แล้วนะโอ้ให้ใจเขาแป๊บเดียวภายในวันสองวันภายในอาทิตย์สองอาทิตย์อ้าวคบเป็นแฟนซะแล้วย้ำกับน้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับคือถ้าเป็นรุ่นเดียวกับผมแล้วก็รุ่นพี่ๆเนี่ยพอจะมีประสบการณ์แล้วแหละ เพราะว่าอาจจะเคยผ่านการจีบการเป็นแฟนการอะไรมาเยอะนะครับแต่น้องๆรุ่นใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีนะผมจะย้ำอย่างนี้เลยว่า อะไรที่ได้มาง่ายๆจำไว้ดีๆนะอะไรที่ได้มาง่ายๆก็มักจะปล่อยไปง่ายๆครับ น้องๆเคยเป็นไหมล่ะอะไรที่แบบน้องๆเก็บเงินซื้อโหเก็บหอมรอมริบปีนึงพอถึงวันเกิดฉันมีเงินแล้วฉันก็ไปซื้อเพื่อจะให้ของขวัญตัวเองในวันเกิดเว้ยหรือบางคนอาจจะเก็บเงินไปเที่ยวโหไปเที่ยวต่างประเทศเก็บมาเป็นปีๆอ่ะเพื่อไปเที่ยวเว้ยมันจะรู้สึกแบบโอ้โหของชิ้นนั้นสิ่งที่ฉันสัมผัสสิ่งที่ฉันได้มามันรู้สึกแบบเห็นคุณค่าและสิ่งนั้นบางคนเนี่ยทุกวันนี้อายุเท่าไหร่ครับ40 50 60ยังเก็บของชิ้นนั้นนะครับที่เคยซื้อตั้งแต่เด็ก เก็บไว้จนถึงทุกวันนี้ด้วยซ้ำแต่คำถามคือบางอย่างเนี่ยอะไรที่ได้มาง่ายผ่านไปแค่เดือน2เดือนปี2ปีเอ้ามันอยู่ไหนว่าหาไม่เจอเห็นไหมครับแต่อะไรที่คุณแบบเก็บคุณค่าเต็มที่กว่าจะได้เก็บกว่าจะได้มันมาเนี่ยโอ้โหวางบนหิ้งอย่างดีนะครับวางแบบฉันจะต้องเห็นทุกวันปัดฝุ่นทุกวันอะไรประมาณนั้นเลยนี่คือเทคนิคที่ผมอยากจะบอกน้องๆทุกคนไปนะครับว่าถ้าผู้ชายรุกหนักมากแล้วน้องๆอาจจะแอบชอบอยู่ ก็ยังไงก็ต้องเก็บหัวใจเราไว้ก่อนค่อยๆเรียนรู้ให้เขาจีบให้เขาใช้ความพยายามเยอะๆนะครับไปเรื่อยๆถ้าเกิดเขาใช้ความพยายามเยอะๆเยอะๆเยอะๆแล้วเขาแบบมั่นใจในตัวเราแล้วเราก็เริ่มมั่นใจในตัวเขาเราค่อยเปิดใจ ที่จะเริ่มคบกับเขาก็ไม่สายครับและก็ถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นพยายามไปเรื่อยแล้วเขาก็ทนไม่ไหวแล้วไปแล้วหนีไปแล้วอยู่ๆเขาไปชอบคนอื่นแล้วเขาไปคบกับคนอื่นแล้วก็ปล่อยเขาไปครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณให้ใจไปแบบ ฉันก็ชอบน่ะเลยแบบโอ้โหยอมที่จะคบด้วยความรวดเร็วภายในไม่กี่วันเนี่ยจำไว้นะครับว่าอะไรที่ได้มาง่ายๆก็มักจะไปง่ายๆเช่นเดียวกันครับ